อามชุติมาโพสต์ขอโทษหลังไปเล่นคอนเสิร์ตที่เกาหลีใต้ทำให้แฟนคลับผีน้อยถูกตำรวจจับเป็นจำนวนมาก อามชุติมานักร้องลูกทุ่งสาวคนสวย ซึ่งเธอมีแฟนคลับอยู่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับรวมถึงที่เกาหลีใต้ด้วย มีคนว่าจ้างให้เธอไปเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองอินชอนของเกาหลีใต้ครับแน่นอนว่างานนี้มีคนไทยไปดูเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว รวมถึงเหล่าผีน้อย หรือว่าแรงงานไทยที่ลักลอบเข้าไปทำงานในเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายครับปรากฏว่างานนี้มีตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบร้านที่อามชุติมาไปเล่นคอนเสิร์ตและได้จับกุมเหล่าผีน้อยที่เข้ามาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนครับ โดยร้านแรกนั้นจับได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน และร้านที่ สอง จับได้ เก้า คน โดยผีน้อยที่ถูกควบคุมตัวได้นะครับ ได้ถูกนำตัวขึ้นรถบัสไปถึง สอง คัน เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายของเกาหลีใต้ และเตรียมส่งตัวกลับประเทศกันต่อไปครับ ทางด้านของนักร้องสาวอามชุติมา เธอได้โพสต์คลิปเศร้าๆผ่านทาง TikTok ของเธอครับ พร้อมกับเขียนข้อความว่าเป็นกำลังใจให้คนไทยที่อยู่ในเกาหลีทุกคนนะคะ เหนื่อยก็พัก คนทางบ้านรออยู่ พร้อมกับโพสต์คลิปอีกหนึ่งคลิปตามมานะคะว่าขอโทษจากใจสุดซึ้งขอโทษนะคะ และหลังจากที่อามชุติมาโพสต์ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยครับ โดยส่วนใหญ่จะส่งเป็นกำลังใจให้กับทางอามชุติมาพร้อมกับบอกว่าอามไม่ได้ทำผิดอะไรไม่จำเป็นต้องขอโทษแต่อย่างใด